สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่ เจ้าชะตาตกแม่มดครับ วันนี้ผมจะวิเคราะห์ดวงตามหลักตำราพรหมชาติของไทยโบราณนะครับ จะเป็นดวงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ท่านที่ตกเจ้าชะตาแม่มดครับ ดวงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ ได้แก่เพศชาย ที่มีอายุครบ สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสาม ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด ปี ห้าสิบเก้า ปี และ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ส่วนเพศหญิงครับ ได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบห้า ปี ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบเก้า ปี ห้าสิบเอ็ด ปี หกสิบสาม ปี และ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ดวงชะตาของผู้ที่ตกแม่มดครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือพี่หญิง เพศหญิงนะครับ ดวงชะตาปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปครับ เหมือนต้องฝ่าด่านอุปสรรค ยิ่งเหนื่อยนะครับ ยิ่งได้ผลสำเร็จนะครับ และจะมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้คุณได้หายเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ดวงนะครับ ในแต่ละมุมในแต่ละด้าน เพื่อให้ท่านนำไปปรับใช้ในการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ดวงด้านการงานครับ ปีนี้ถือว่า ดีเด่นขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับ งานจะมีเข้ามามากขึ้นนะครับ ทั้งงานหลักและงานเสริมนะครับ จนบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกแบบโอ้โหอะไรจะเข้ามาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ วุ่นวายไปหมดเลยนะครับ แต่ความเหนื่อยนะครับ ความเหนื่อยนี่แหละนะครับ จะนำผลดีมาให้คุณนะครับ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ หยิบยื่นโอกาสให้คุณเสมอนะครับ การค้าการขายครับ ก็พอไปได้นะครับ กำไรเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ พอเลี้ยงตัวได้ดีนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ ระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คอยเป็นอุปสรรคนะครับ ขัดแข้งขัดขาหรือมากวนใจคุณเนี่ยตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนดวงด้านความรักนะครับ ใครที่ยังโสดครับ ปีนี้ในช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจ มักเป็นคนใกล้ตัวครับ หรือคนที่รู้จักกันมาก่อนนานแล้วนะครับ เขาบอกว่าส่วนมากเลยนะครับ เวลาคนที่จะเจอกันเนี่ยนะครับ จะเจอผ่านเรื่องงานนะครับ หรือจากหน้าที่จึงมีความผูกพันกันได้ง่ายมากๆนะครับ แต่คุณจงจำไว้เถอะนะครับ คุณต้องใช้เวลามากๆนะครับ ในการเรียนรู้นะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ความรักไม่ใช่ไอติมนะครับ ไม่ต้องรีบกินนะครับ ไม่ละลายหรอกนะครับ ยิ่งดีซะอีก ยิ่งคุณได้ศึกษา คุณได้รู้ใจเขาว่า เฮ้ย เขาต้องการคุณจริงๆหรือเปล่า เขาใช่สิ่งที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนคนไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ความรักเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ บางครั้งอาจมีปากมีเสียงกันบ้างนะครับ จุดชนวนของการมีปากมีเสียงเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นมาจากเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ หรือเรื่องภาระงานเนี่ย เอางาน เอาความเครียดที่งานนะครับ มาคุยกับที่บ้าน มาระบายกับที่บ้านนะครับ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ในการทะเลาะกัน อันนี้ผมฝากเตือนนะ คุยกันก็คุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับ บางอย่างถ้าคุณรู้ว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยไม่สามารถเอามาคุยได้ ไม่สามารถเอามาระบายได้ ก็ไม่ควรเอามานะครับ ถ้าคุณผ่านปีนี้ไปได้นะครับ ยังคงประคองประคับประคองไปได้เนี่ยนะครับ คุณจะรักกันได้ดีนะครับ ในปีต่อๆไปนะครับ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์เลยนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ร่างกายโดยรวมเนี่ยถือว่าดีครับ ไม่ได้มีโรคภัยหนักๆ แต่ก็มีเกณฑ์เจ็บไข้เล็กน้อยนะครับ อาการเนี่ยเหนื่อยล้าจากงานหรือเหนื่อยล้าจากการเดินทางเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ญาติพี่น้องบางคนนะครับ อาจมีเหตุที่ ต้องทำให้เขาไม่สบายเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณระวังนะครับ จะเป็นในเรื่องของการเดินทาง เพราะปีนี้นะครับ คุณจะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ การเงินอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ มีทั้งเข้ามาและออกไปนะครับ ไม่ได้ถึงกับลำบากครับปีนี้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเหลือกินเหลือเก็บมากนักนะครับ รายได้หลักเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะครับ ส่วนโชคลาภนะครับ จะมีเข้ามาบ้างประปรายเล็กๆน้อยๆ พอทำให้คุณยิ้มได้นะครับ โดยภาพรวมเลยนะครับ ปีนี้ของผู้ที่ตกแม่มดเนี่ยนะครับ จัดว่าดีเล็กดีเล็กน้อยครับ ถึงปานกลาง จะเหนื่อยนะครับ แต่ก็ได้ผลนะครับ เหนื่อยแต่คุ้มนะครับ จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การสนับสนุนอย่างดีนะครับ แม้จะมีเรื่องหนักใจเข้ามาระหว่างปีบ้างนะครับ แต่คุณจะแก้ไขและก็ผ่านมันไปได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังมีโชคเล็กๆน้อยๆเนี่ยแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ดวงคนที่ตกแม่มดนะครับ เหนื่อยบ้างสุขบ้างนะครับ แต่จงจำไว้นะครับ ความเหนื่อยที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อของคุณในวันนี้ มันคือรากฐานแห่งความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่ตกแม่มดเนี่ยนะครับ อย่าลืมทำความดีนะครับ เราเกิดมานะครับ เพื่อ สร้างความดี สร้างคุณงามความดีนะครับ คิดอะไรไม่บอก คิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูกนะครับ เฮ้ยทำดีทำยังไงนะครับ ก็คือทำไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นแหละนะครับ ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันคุณเนี่ย ไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นนะครับ แค่นี้สังคมไทยเราก็น่าอยู่แล้ว ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ รวยๆเฮงๆ สวัสดีครับผม